สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกเช่นเคยนะคะ ลูกค้าในช่องแหม่มยูสคานะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้าแหม่มอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำนักงานใหญ่ค่ะลูกค้าที่เสรีไทย หกสิบแปด นะคะ วันนี้นะคะแหม่มจะพามาพบกับรถคันนี้เลย Isuzu นะคะ Hi Cab นะคะ หนึ่งจุดเก้า แซด ค่ะลูกค้าปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ คันนี้เลยราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าแหม่มบอกเลยรถคันนี้ไมล์น้อยมากๆนะคะไมล์แค่ หมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะคะลูกค้าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะลูกค้าเดี๋ยวแหม่มนะคะจะพาไปดูทั้งภายในและภายนอกค่ะตามแหม่มมาเลยค่ะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็น body สีส้มนะคะ ลูกค้ามีคันเดียวนะคะ ที่บริษัทเรานะคะ ลูกค้าใครนะคะอยากชอบสีนี้คันนี้นะคะมาบอกเลยรีบมาจัดมาจองกันนะคะ ลูกค้ารถคันนี้นะคะออกแบบนะคะมาในโฉม All New นะคะ ลูกค้าไฟของเขาก็จะเป็นไฟ Multi Reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแหม่มพาไปดูรายละเอียดนะคะ อ่ารอบๆตัวรถกันนะคะแหม่มบอกเลยรถเรานะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ เป็นสีที่สวยมากๆนะคะ มีสีเดียวนานๆจะเข้ามาสักคันหนึ่งนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวแหม่มพาไปดูรายละเอียดใน ห้องอ่าผู้โดยสารก่อนดีกว่าค่ะ แหม่มขออนุญาตเปิดในห้องผู้โดยสารสักครู่นะคะ นี่เลย ห้องผู้โดยสารของเรานะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ ภายในของเขาดูกว้างมากๆนะคะ ลูกค้า นี่เลยแหม่มให้ดูก่อนเลยนะคะ ลูกค้ากลิ่นไอความใหม่ยังอยู่เลยนะคะ ลูกค้า เป็นสี่ประตูคันนี้นะคะ ขึ้นเขาลงห้วยมาบอกเลยว่า คุ้มมากๆนะคะ รถคันนี้เนาะมีแอร์ให้ด้วยนะคะะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในส่วนของคนขับกันบ้างดีกว่านะคะ ลูกค้าในส่วนของคนขับนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกเหมือนกันนะคะลืมบอกไปมีที่เหยียบด้วยนะคะ ลูกค้าสำหรับคนที่ตัวเล็กหรือตัวเตี้ยนะคะลูกค้าอ้าวเดี๋ยวเรานะคะ มาดูกันบ้างนะคะ ว่าในส่วนของผู้โดยสารเราจะมีอะไรให้บ้างนะคะ ลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอันดับแรกเลยพวงมาลัยของเขานะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยนะคะ multifunction นะคะ ลูกค้า อ่าฟังเพลงนี่เลยเรื่องตรงนี้ได้เลยค่ะ ในส่วนของเกียร์คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ manual นะคะ ลูกค้า แอร์ของเขานะคะ นี่เลย เดี๋ยวมาดูก่อนนะคะแอร์ของเขาเป็นแอร์แอร์ดิจิตอลแล้วนะคะ มีจอมาให้ด้วยพร้อมเลยนะคะ ลูกค้า มีที่วางแก้วให้ด้วยนะคะ อ่าในส่วนของคอนโซลรถนะคะเดี๋ยวมาเปิดให้ดูเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดสักครู่นะคะ นี่เลยในช่วงคอนโซลรถก็มีนะคะ นี่เลยยังมีนะเป็นหน้า book มาให้อยู่นะคะ ลูกค้ารถคันนี้เนาะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูลายแม็กกันดีกว่า พร้อมใช้งานนะรถคันนี้ไมล์ก็แค่หมื่นเจ็ดนะคะ ลูกค้า รถสวยมากๆแหม่มบอกเลยว่าใครได้รถคันนี้ไปคุ้มนะเหมือนได้รถป้ายแดงนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ลูกค้าที่แม็กนะคะ ลูกค้า แม็กนะคะแม็กไลเนอร์คันนี้นี่มามาบอกเลยพร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าเอาไปนะคะ ลูกค้าอยากขับขายของนะคะ ตามตลาดนัดขึ้นเขาลงห้วยนี่เลย รถคันนี้สวยมากๆนะคะ ลูกค้า นี่แบบสวยดูใกล้ๆเลยนะคะ ในส่วนของยางนะยางก็ได้ปีใหม่ค่ะลูกค้ายางได้ปี สองพันยี่สิบ นะคะแม็กเลยมาจากโรงงานเลยค่ะลูกค้า รถคันนี้นะการันตีได้เลยไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะลูกค้าแม็กไลเนอร์พร้อมใช้งานค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะในส่วนห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะตามมาเลยค่ะ เรามาดูนะคะลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะแบบซูมให้ดูใกล้ๆเลยห้องเครื่องของเขานะเครื่องยนต์ของเขาแห้งสนิทนะคะน้ำมันไม่เยิ้มนะคะลูกค้า ให้ดูใกล้ๆเลยน็อตของเขาทุกตัวนี่แบบซูมให้ดูเลยยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะยังไม่มีการไขนะคะลูกค้า สภาพนะคะพร้อมใช้งานเลยค่ะเหมือนป้ายแดงเลยนะคะลูกค้าไมล์ก็น้อยมากๆนะคะลูกค้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับคลิปนี้ค่ะลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะลูกค้าก็สามารถติดต่อมาได้นะคะลูกค้าที่เบอร์แหม่มโดยตรงค่ะเบอร์แหม่มนะคะศูนย์ แปด ศูนย์ค่ะ สี่ ศูนย์ สามค่ะ ศูนย์ หนึ่ง หก สามนะคะหรือจะมาพบกับแหม่มได้นะคะลูกค้าที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำนักงานใหญ่ค่ะที่เสรีไทยหกสิบแปดนะคะลูกค้าแหม่มลืมบอกเลยโปรโมชั่นของแหม่มวันนี้นะใครที่ติดตามตั้งแต่ต้นคลิปนะคะลูกค้าก็จะมีโปรโมชั่นเด็ดๆเลยออกรถกับแหม่มวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะคะสำหรับใครนะคะที่รีบนะคะก็มาจับมาจองได้เลยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะลูกค้าช่วยเป็นกำลังใจให้แหม่มหน่อยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แหม่มด้วยและเข้าไปดูในช่องของแหม่มยูสคานะคะลูกค้าสำหรับวันนี้แหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ